สาวเชอรี่ เข็มอัปสรหลังจากที่โสดมานาน เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่ในวัย 42 กันแล้วนะคะ หลังจากที่เบรกงานละครไปนานกว่า 8 ปีค่ะทำเอาแฟนๆเองก็คิดถึงไม่น้อยเลยทีเดียว กับล่าสุดนี้นะคะก็กลับมาวาดลวดลายโชว์ฝีมือบนจอแก้วให้ที่ชมกันค่ะ สาวเชอรี่ยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอเองก็คิดถึงวงการเช่นกัน แต่ด้วยความที่ตอนนี้ก็มีสิ่งอื่นที่สนใจมากกว่า จึงมองว่าถ้าหากในอนาคตอะไรหลายๆอย่างลงตัว รวมถึงมีบทที่เธอเองรู้สึกว่าถูกใจ เมื่อนั้นก็ยินดีจะกลับมารับงานละครอีกครั้ง ล่าสุดเธอเปิดใจในรายการสามแซ่บค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสถานะหัวใจ เธอก็เผยว่าใจตอนนี้ไม่มีใคร ก็คือมีคนมาจีบ แต่ตอนนี้กำลังคัดเลือกอยู่ ตอนแรกเหมือนจะมีสเปคชัดเจน แต่ตอนนี้ชอบคนที่เป็นตัวจริง ไม่ใช่ปลอม ไม่ใช่ชอบคนที่ปลอมนะ เราชอบคนที่เคารพตัวเอง นับถือตัวเอง และเคารพคนอื่นด้วย ตอนนี้โสด แต่ก็ไม่เหงา มีน้องๆเด็กๆที่บ้านกับความรักครั้งก่อนที่เลิกกัน เขาก็ยังคงเป็นพี่ที่น่ารักสำหรับเราเสมอ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ